ในวาระมหามงคลดิถีขึ้นปีใหม่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีกระต่ายทอง ผมเถ้าแก่กี้ CEO เจ้าของโรงงานรับผลิตทำแบรนด์ปลาร้า OEM และธุรกิจในเครือ ขอถือโอกาสอวยพรปีใหม่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยเดชแห่งบุญบารมี ตลอดปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่กระผมได้กระทำมาจากการสร้างองค์พระ สร้างองค์พญานาค สร้างองค์พระพิฆเนศ องค์ท้าวเวสสุวรรณ ถวายปัจจัยสร้างองค์พระมหาเจดีย์ สร้างโบสถ์ สร้างวิหาร ถวายทองคำหุ้มปรียอดพระธาตุ บุญจากการทำโรงทาน และบุญจากการช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก ผู้ด้อยโอกาสนับไม่ถ้วน ขอยกบุญกุศลทั้งหมดให้แก่พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เทวดาทั้ง สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน สิบสี่ ชั้นบาดาล เทวดาประจำตัวขอให้ทุกพระองค์ ทุกท่าน ทุกตนจงมารับ เมื่อท่านรับแล้วอนุโมทนาแล้ว ขอศีลขอพร ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้ทุกๆท่านมีสติปัญญาอันเป็นเลิศ ดุจองค์พระพิฆเนศ เทพเจ้าแห่งสติปัญญา ขอให้ท่านมีเสนาสนะอันเป็นเลิศ เงินไหลนอง ทองไหลมา เข้าทุกบัญชี แน่นเต็ม ล้นเหลือกิน เหลือเก็บ เหลือใช้ ทุกบัญชีธนาคาร ทรัพย์ในอดีตปรากฏ บริวารในอดีตปรากฏ กัลยาณมิตรคู่ค้าในอดีตปรากฏ คิดจะประกอบสิ่งใด จงสำเร็จเหนือระดับได้มาง่ายๆ ได้เป็นเศรษฐีผู้ใจบุญ มีทรัพย์มากมาย ใช้หนึ่งร้อยล้านชาติก็ไม่มีวันหมด สุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ไม่เจ็บ ไม่ป่วย ลุล่วง ปลอดภัย หอกดาบปืนไฟขออย่าให้ได้แผ้วพาน ศัตรูผู้คิดร้าย ขอให้หมดฤทธิ์กำลัง หนีหายไม่ปรากฏในชีวิต เป็นที่รักของผู้คน พรใดๆอันประเสริฐบนโลกนี้ ขอให้ทุกๆท่านจงได้รับพรนั้น สมบูรณ์แบบโดยไม่มีเงื่อนไข สำเร็จอย่างง่าย มีชีวิตที่ดี มีความสุข ตลอดทุกภพทุกชาติอย่างเป็นอัศจรรย์ โดยฉับพลันทันที ตลอดไปด้วยเทอญ